สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมากันอีกแล้วนะครับกับรายการกิมท้งวิเคราะห์หุ้นนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าซินเจียยู่อีซินนี้ฮวกไช้นะครับ ก็ขอแสดงความเอ่อยินดีด้วยนะครับกับตรุษจีนปีใหม่จีนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเอ่อร่ำรวยนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะครับ แล้วก็กิมท้งเองเนี่ยก็เดี๋ยวช่วงตรุษจีนนะครับ ก็อาจจะมีธุระนะครับนะอาจจะอาจจะเว้นว่างการทำคลิปไปสักเอ่อหนึ่งถึงสองวันนะครับเพราะว่าเอ่อตรุษจีนเนี่ยกิมท้งก็จะไม่เล่นนะครับ แต่ว่าก็ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับ อยากให้ดูหุ้นนะครับ ก็สามารถใส่เอาไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการ add ไลน์แอดมาก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวกิมท้งก็จะดูให้เป็นรายบุคคลนะครับ แล้วก็ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สามสิบสี่ แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีเอ่อช่วงของเทศกาลตรุษจีนด้วยนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ตลาดกันก่อนนะครับ เอาล่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะวิเคราะห์นะครับ ก็ต้องบอกว่า รายการกิมท้งเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ คือส่วนแรกเนี่ยเราก็จะดูเซตภาพใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็นการดูเซตรายตัว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกิมท้งก็จะมาดูว่า อืม หุ้นตัวไหนที่กิมท้งสนใจนั่นเองนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เอาล่ะ อี พี นี้ สามสิบสี่ แล้วนะครับ ส่วนคนที่กดไลค์กดแชร์อยู่แล้วก็กดติดตามไว้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าคลิปกิมท้งเนี่ยก็จะมาวิเคราะห์ให้ทุกๆวันนะครับ เอาล่ะ มาดูกันนะว่าตัว Set Index เป็นไงกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้นะ ต้องบอกว่า อืม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ กิมท้งเนี่ยได้พูดเอาไว้เลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงนี้นะ บอกว่าให้เฝ้าระวังนะครับ เพราะว่าเซตตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงขาลงแล้วนะครับ ซึ่งในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าใครได้ดูนะครับ กิมท้งก็ได้พูดไปแล้วว่าต้องระวัง แล้วก็การเล่นเนี่ยอาจจะต้องเล่นในส่วนของ เอ่อ play safe นิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่าเพิ่งเล่นอะไรที่มันแบบ เอ่อ รุนแรงหรือหนักเกินไปนะครับ คราวนี้เรามาวิเคราะห์กันต่อว่า แล้วสัปดาห์ต่อไปก็คือสัปดาห์หน้านี้ จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งกิมท้งเนี่ยก็ต้องยังมองว่า อืม ยังไม่ใช่เทรนขาขึ้นนะครับ ยังเป็นในส่วนของอาจจะเป็นการลงแล้วเกิดการ rebound ขึ้นมาแบบนี้นะครับ คือเนี่ยในจุดแบบนี้ แล้วก็อาจจะเป็นการย่อลงไปอีกนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยจากสถานการณ์หลายๆอย่างนะครับ ยังไม่เอื้ออำนวยสำหรับการ การ เอ่อ เล่น เล่นรอบนะครับ หรือว่าการที่เราจะเล่นหุ้นในระยะยาวนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้นะครับ กิมท้งก็ขอสรุปเลยว่า เอ่อ เซตนะครับ จะ จะต้องไม่หลุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับ นะครับ อันนี้คือห้ามหลุดเด็ดขาดนะครับ ถ้าสมมุติว่าหลุด หนึ่งพันหกร้อย จุดไปแล้วเนี่ย คือเส้นตรงนี้นะครับ คือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันตรงนี้เนี่ย อันนี้อาจจะต้องมองว่าเป็นอะไรที่สัญญาณค่อนข้างจะอันตรายนะครับ เพราะว่ามีโอกาสเนี่ยจะลงไปลึกเลยนะครับ แต่ว่าทุก ทุก เอ่อ ทุกๆครั้งเนี่ย เอ่อ เซตเนี่ย เซตเองเนี่ย ถ้ามีอาการหลุดลงไป หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เขาก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันนะครับ อย่างจุดนี้กับจุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องดูว่า อืมเซตเองเนี่ยเขาจะย่อลึกไหมนะครับแต่ว่ากิมท้งเนี่ยก็มองว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะเป็นการขึ้น แล้วก็เหมือนเป็นการย่อลงไปอีกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้จับตาสถานการณ์ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเซตยังอยู่ในช่วงขาลงแบบนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยการเล่นช่วงนี้นะครับก็อาจจะต้องเล่นเป็นรายตัวเท่านั้นนะครับไม่ไม่เล่นเอ่อเยอะนะครับเล่นเป็นรายตัวแล้วเล่นเก็งกำไรนะครับ เออแล้วก็มีคนถามว่าแล้วช่วงนี้จะเล่นรอบได้ไหมอืมกิมท้งมองว่ายังยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เล่นรอบนะครับเพราะว่าการที่เราจะเล่นรอบได้เนี่ยควรจะต้องเล่นในในจุดแบบนี้นะครับคือจุดแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนนะครับแบบนี้เราถือกินรอบไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการเอ่อแนวโน้มเขายังอยู่ขาลงแบบนี้เนี่ยหรือว่ามีอาการขึ้นมามีการแบบเอ่อเหมือน rebound ขึ้นมาช่วงสั้นๆแบบนี้นะครับอันนี้ต้องระวังว่าอาจจะเป็นการขึ้นมา rebound แล้วก็มีการทิ้งตัวลงไปอีกนะครับซึ่ง ถามว่ากิมท้งจะทำอะไร ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้กิมท้งจะไม่ทำอะไร <laughs> ต้องบอกว่าตอนนี้กิมท้งยังอยู่เฉยๆนะครับยังไม่ได้เล่นนะครับแล้วก็ยังยังไม่ได้แบบเอ่อมีตัวไหนที่น่าสนใจหรือว่าชัดเจนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกิมท้งก็เห็นหุ้นหลายๆตัวนะครับที่เออเขามีเขาเรียกไงขึ้นขึ้นมาสวนตลาดได้นะครับเออซึ่งถ้าหุ้นลักษณะแบบนี้เนี่ยก็เห็นพอสมควรนะครับฉะนั้นเออเราก็ต้องเล่นในส่วนของการเก็งกำไรนะครับ เออเก็งกำไรรอลิงเก็งกำไรนะครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่าแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยก็มองไว้สูงๆเลยอยู่ที่ประมาณเอาเอาเก่งๆก่อนเลยนะให้ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุดก่อนให้ได้นะครับถ้าสมมุติว่าเขาถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ยอาจจะเป็นว่าอืมทิศทางเนี่ยเขาเริ่มจะไปขาขึ้นแล้วแต่ถ้าสมมุติเขาอยู่ในกรอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อันเนี้ยก็อาจจะเป็นมองว่าอาจจะเป็นไซด์เวย์ก็ได้นะครับหรือจะเป็นขาลงนะครับเอาล่ะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เซตภาพใหญ่ไปแล้วนะครับสัปดาห์หน้ากิมท้งก็วิเคราะห์ว่าเซตก็จะวิ่งอยู่ในประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุดถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะครับจะอยู่ในช่วงแบบนี้แน่นอนนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเขาขึ้นไปได้แล้วขึ้นไปยืนบนเส้น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุดได้เนี่ย อันเนี้ยก็ต้องมองว่าอาจจะเป็นการเอ่อเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรอดูวันจันทร์เอ่อรอดูอีกทีนึงนะครับว่าเขาจะเป็นการ rebound สั้นๆหรือเปล่าถ้าเขา rebound สั้นๆแล้วลงมาอันนี้เราก็ควรจะต้องอยู่เฉยๆไปก่อนนะครับยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับกับตัวเซตนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติตลาดเนี่ยไม่เอื้ออำนวยให้เราเล่นนะครับฉะนั้นเราก็ต้องอยู่เฉยๆนะอย่าเพิ่งไปเอ่อแทงสวนตลาดนะครับเดี๋ยวจะเจ็บตัวได้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวตัวแรกเรามาดูกันนะครับต้องบอกว่า หุ้นตรงนี้นะครับที่กิมท้งคัดมาเนี่ยเป็นหุ้นที่ เอ่อต้องบอกว่ามีความแข็งแรงกว่าตลาดนะครับก็คือหมายความว่าถึงแม้ว่าตลาดเนี่ยจะเป็นทิศทางขาลงก็จริงนะครับแต่ว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ยจะอยู่ในทิศทางของขาขึ้นนะครับเอาล่ะเรามาดูกันตัวแรกนะครับ กิฟต์ อ่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัว กิฟต์ นะครับเอ่อเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ อื ถามว่าสวยไหมกิมท้งก็บอกว่าสวยนะครับเพราะว่าเอ่อดูจากแท่งเทียนเองนะครับก็ก็ขึ้นไประเบียบดีนะครับแล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปิดลบลงมานะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยดูกิฟต์แล้วเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ไม่หลุดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับของแท่งเทียน เอ่อวันพฤหัสนะครับฉะนั้นลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นไปได้ว่าเขาจะอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับแล้ววันศุกร์เนี่ยก็อาจจะต้องเกิดแรงขายขึ้นมาเพราะว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขามีการขึ้นมาสามวันแล้วนะครับหรือสี่วันด้วยซ้ำไปสี่วันแล้วขึ้นมาฉะนั้นวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่ากิฟต์เนี่ยอาจจะมีการพักตัวนะครับพักตัวระยะสั้นเพื่อที่จะต้องขึ้นไปต่อนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าดูนะครับดูมาเนี่ยก็คือเขาเนี่ยโหแบบนานมากเลยกว่าจะกว่าจะมีการขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่ากิฟต์ก็เป็นอะไรอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เอ่อทิศทางเนี่ยเป็นทิศทางขาขึ้นแน่นอนแล้วกิมท้งก็ฟันธงว่าตัวนี้ก็ควรจะต้องอยู่ใน checklist ของทุกคนด้วยนะครับถ้าใครจะเข้าไปเล่นก็ต้องหาจังหวะให้เขาย่อลงมานะครับถ้าเขาย่อย่อลงมาอีกนะครับเราก็สามารถอาจอาจจะเข้าไปเก็บได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเออเขาไปแล้วนะครับหรือพรุ่งนี้เขาเปิดพุ่งแล้วเปิดไปเลยเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาหาจังหวะเอานะครับถ้าหุ้นที่มันเลยจุดซื้อสำคัญไปแล้ว ก็ไม่ควรเล่นนะครับเอออันนี้ก็บอกนะตัวกิฟต์ก็น่าสนใจนะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะครับคือตัว บี จี ที นะครับเออ บี จี ที นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เมื่อวันพฤหัสก็คือแท่งนี้ นี่เป็นไงครับนี่ถ้าเจอแท่งนี้ไปนะกิมท้งเชื่อเลยว่า หลายๆคนนะครับตกใจแล้วขายออกแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไม่ไม่ต้องรีบตกใจขายออกไปนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยถ้าสมมุติเราเราตี trend line ใช่ไหมเนี่ยถ้าเราตี trend line นะครับเนี่ยในจุดนี้เนี่ยเราก็จะรู้ทันทีเลยว่าอ๋อ เนี่ยที่เขาขึ้นไปขึ้นไปแรงนะครับแล้วเขาก็ปิดลงมาแบบนี้คือเขาเป็นการเขย่าและที่สำคัญคือเขายังสามารถยืนยืนอยู่บนเส้น trend line ได้นะครับคือเส้นแนวรับตรงนี้ได้นะครับอันนี้คือรับที่หนึ่งอันนี้คือรับที่สอง นะครับเขาไม่ได้หลุดรับหนึ่งและไม่ได้หลุดรับสองตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้ก็แปลว่าวันต่อไปเนี่ยเขาต้องขึ้นเออนะครับฉะนั้นกิมท้งก็ต้องบอกว่าเนี่ยเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับถ้าถ้ามีคนเข้าแท่งนี้ไปเนี่ยแล้วเกิดเกิดอาการเหมือน panic ใช่ไหมเกิดมีอาการอ่ะสมมุติว่าเกิดซื้อแท่งนี้ไปแล้วอันนี้ปิดแบบนี้ใช่ไหมทุกคนก็จะตกใจว่าเฮ้ยวันต่อไปจะลงหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่ถ้าเราดูสัญญาณข้างล่างเนี่ยมันก็ยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับเราไม่ต้องตกใจถ้าถ้าสมมุติเราเข้าใจเรื่องของเทคนิคอย่างอย่างอย่างชัดเจนนะครับถ้าเราเข้าใจเนี่ยยังไงอ่ะก็ไม่มีอะไรต้องตกใจเพราะว่าถ้าในเมื่อเอ่อกราฟนะครับทุกอย่างกราฟเนี่ยมันบ่งบอกมาแล้วเนี่ยยังไงอะครับเราก็ต้องถือตามกราฟนะครับไม่ควรใช้อารมณ์เข้ามาเข้ามาร่วมในการเล่นนะครับทั้งในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถามว่ามีหลายคนไหมที่ที่ที่ออกจากแท่งนี้ไปคือบอกว่าหลายหลายคนมากที่ที่พอเห็นแท่งนี้เขาปิดเขย่าแบบนี้ลงมาปุ๊บก็ขายออกไป อีกวันหนึ่งเขาก็เลยปิดแบบนี้เห็นไหมขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฉะนั้นต้องบอกว่าหุ้นลักษณะแบบนี้เนี่ยเออเขาขึ้นแรงเขาก็ต้องเขย่า เพื่อที่อะไรครับเพื่อที่เขาจะไปต่อไงเออใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า บี จี ที นะครับก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่กิมท้งมองว่าอืมก็ยังอยู่ในจุดซื้อที่ดีนะยังไม่ได้จุดยังไม่ได้อยู่ในจุดที่แย่อะไรแล้วก็ที่สำคัญคือเขาก็ยังยืนอยู่บนเส้น trend line ได้นะครับแล้วตัวแนวโน้มภาพใหญ่เองเนี่ยก็ไปได้นะครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่า บี จี ที เอ่อ บี จี ที เนี่ย ก็เป็นตัว checklist ที่สองนะครับก็น่าสนใจนะครับถ้าใครอยากจะเข้าไปเก็บของนะครับก็ยังพอไปได้อยู่นะครับ เอาล่ะมาดูตัว SKN กันนะครับ ต้องบอกตัวตัว SKN นะครับเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ เอ่อถึงแม้ว่าวันวันศุกร์เนี่ยเขาจะปิดแรงก็คือปิดเนี่ยแทบจะเท่ากับวันพฤหัสคือแท่งนี้เลยใช่ไหมครับแต่วันนี้วันพุธอันนี้พฤหัสแล้วก็นี้วันศุกร์นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าถามว่าต้องตกใจไหมเอ่อกิมท้งบอกว่าอาจอาจจะต้องเฝ้าระวังนิดนึงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าหุ้นลักษณะแบบนี้ที่เขาปิดเลยปิดเลยแท่งตรงนี้มาเนี่ยครึ่งหนึ่งของแท่งนี้มาเนี่ยอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าวันต่อไปเนี่ยหรือว่าวันที่เปิดตลาดเนี่ยเขาก็จะมีอาการคืออาจจะพักตัวลงมาก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็ได้เพราะว่าเอ่อตัวตัวของแนวโน้มภาพใหญ่เนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าหุ้นลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสออกได้ทั้งบนและล่างนะครับเพราะว่าเขาปิดเกินครึ่งนึงของแท่งตรงนี้แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยคือจุดสำคัญที่เราจะเข้าไปดูแล้วที่สำคัญคือเขาปิดเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็เกิดแรงขายค่อนข้างมากด้วยนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าจุดซื้อที่ดีเนี่ยไม่ไม่ใช่จุดซื้อตรงนี้ไม่ใช่จุดซื้อตรงนี้นะครับแต่เป็นจุดซื้อตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับคือแท่งนี้กับแท่งนี้ควรจะต้องได้ของแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ถือปล่อยรันไปนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าถามว่ามีคนเพิ่งซื้อไปแท่งนี้หรือแท่งนี้ไปควรทำอย่างไรก็ต้องดูว่าถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาเปิดตลาดมาแล้วถ้าเขาเปิดต่ำกว่าแท่งนี้หรือว่าปิดต่ำกว่าต่ำกว่าแท่งนี้คือ เจ็ดจุดสองห้า ตรงนี้ อาจจะต้องเฝ้าระวังนิดนึงว่าอาจเขาอาจจะปิดแท่งแดงแท่งใหญ่ลงมาแบบนี้ก็ได้ นะครับฉะนั้นถ้าเขาปิดแท่งใหญ่แบบนี้ลงมาเนี่ยอันเนี้ยเราอาจจะต้องตั้งตั้งจุดเฝ้าระวังเอาไว้นะครับเออบอกไปแล้วนะเพราะมีหลายคนเนี่ยไปไล่ราคาแท่งนี้กับแท่งนี้ซึ่งมันผิดและมันผิดนะครับแท่งสำคัญคือควรจะต้องเป็นแท่งนี้กับแท่งนี้นั่นเองนะครับเออกิมท้งก็บอกตลอดนะว่าห้ามไล่ราคานะครับเพราะว่าอะไรที่เราไล่ไปแล้วเนี่ยคือระวังจะติดดอยเออนะตกรถดีกว่าติดดอยนะครับอันนี้กิมท้งพูดนะ <laughs> ตัวต่อไปนะครับคือตัว วี เอ็น จี เอ่อ วี เอ็น จี ก็ต้องบอกว่า วี เอ็น จี นะก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใน checklist กิมท้งนะแล้วก็ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเขาอยู่ในไหนเขาก็ยังยืนอยู่บนเส้นแนวรับได้นะครับเนี่ยคือเส้นนี้แนวรับได้นะครับและที่สำคัญคือเขาก็อืมเป็นหุ้นที่เขามีอาการพักตัวมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็พักพักพักไปแต่ว่าถ้าเราเล่นถ้าเราเล่นแนวโน้มระยะสั้นเนี่ย วี เอ็น จี เนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่าวันนี้เขาปิดปิดลงมาได้ได้ค่อนข้างแบบเอ่อแรงพอสมควรนะครับแต่ว่าแนวโน้มภาพใหญ่เองเนี่ยยังมองว่าตัวพลังงานเนี่ยยังน้อยไปนะครับยังอืมอาจจะต้องใช้ต้องต้องเฝ้าดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับว่าเขาจะมาขึ้นหรือมาลงนะครับถ้าสมมติเขาไปต่ออันเนี้ยก็อาจจะเป็นว่าถ้าใครเก็บของในแท่งนี้แล้วเนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่ามีโอกาสที่จะไปได้ค่อนข้างสูงนะครับอืมเอาล่ะนี่ตัว วี เอ็น จี นะครับต่อไปมาดู เอ็น ซี แอล กันอ่าต้องบอกว่า เอ็น ซี แอล นะเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนี่โอ้โหถ้าแบบพูดจริงนะถ้าสมมติว่าใจเราไม่แข็งไม่แข็งพอจริงๆเนี่ยรับรองกิมท้งพูดเลยว่ามีมีหลายๆคนเนี่ยออกไปตั้งแต่แท่งนี้ใช่ไหมนี่ให้ดูก่อนศุกร์เสาร์เอ้ยเอ่อศุกร์พฤหัสพุธนี่วันนี้ใช่ไหมนี่คือกิมท้งอะเชื่อเลยว่ามีหลายๆคนเนี่ยเจอแท่งนี้ไปเนี่ยออกกันทุกคนเลยใช่ไหมครับนี่ใช่ไหมเออต้องบอกว่ามีมีสมาชิกกิมท้งหลายคนนะครับว่าพอเจอแท่งนี้ไปปุ๊บเนี่ยตกใจแล้วรีบขายออกใช่ไหมเออพอรีบขายออกเกิดอะไรขึ้นขาดทุนใช่ไหมครับพอเราขาดทุนปุ๊บนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมต้องบอกเลยว่าเทคนิคแบบนี้นะคือเป็นเทคนิคชั้นเซียนเออต้องบอกว่าเป็นเทคนิคชั้นเซียนนะครับสำหรับคนที่เป็นแบบนี้เพราะว่าคนที่เป็นเจ้ามือเนี่ยเวลาเขาเขย่าเอาของเนี่ยเขามักจะเขย่าแบบชนิดที่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องกลัวไปเลยใช่ไหมฉะนั้นกิมท้งก็เลยบอกว่าถ้าเราเจอแบบนี้นะครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับนี่แล้ววันนี้เป็นไงครับวันนี้ก็กลับมาได้ใช่ไหมครับเนี่ยแล้วพอกลับมาได้ปุ๊บแปลว่าอะไรแปลว่าตรงนี้นะครับแนวโน้มจะไปต่อไงเออใช่ไหมล่ะเพราะว่าแล้วที่สำคัญคือวันนี้นะครับตัวตัวนี้นะครับคือปิดเนี่ยไม่เกินครึ่งหนึ่งของแท่งเทียนด้วยแล้วพักตัวไปแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับฉะนั้นเนี่ยเป็นหุ้นสมัยนี้คือเขาย่อลงมาคือช่วงนี้คือเขย่าเขย่าเสร็จปุ๊บเขาเก็บและเขาก็เก็บหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับเขาก็ต้องไปต่อเออใช่ไหมครับนี่แหละคือเทคนิคนะครับฉะนั้นต้องบอกเลยว่า เอ็น ซี แอล นะครับกิมท้งก็ยังบอกก็ยังพูดเหมือนกับอาทิตย์ที่แล้วว่ากิมท้งก็ยังชอบตัวนี้อยู่นะครับก็คือยังยังชอบตัวนี้อยู่แล้วก็ตัวนี้ก็ยังเป็น checklist ในกิมท้งอยู่นะครับว่าตัว เอ็น ซี แอล เนี่ยก็ถือว่าไปได้ค่อนข้างสวยนะครับไม่มีอะไรน่าตกใจนะครับเอาล่ะตัวนี้ก็ เอ็น ซี แอล ก็ไปแล้วนะครับ ต่อไปคือตัว True เออต้องบอกว่า True เนี่ยเป็นอะไรที่ แหมแบบเขาเรียกไงเขาเรียกว่าเหมือนเขาอั้นนะเหมือนเขาอั้นของเอาไว้นะคือเขาไม่ยอมปล่อยนะเขาไม่ยอมปล่อยให้ขึ้นใช่ไหมเพราะอะไรครับเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือ ถ้าหุ้นลักษณะ True แบบนี้นะครับเนี่ยเราเห็นแล้วว่าช่วงนี้เนี่ยเขาเป็นการเก็บของเก็บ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 ขึ้นมาแล้วตรงนี้ เขาเป็นไงครับเขามีการปิดปิดจ่อแล้วนะเนี่ยปิดจ่อที่จะเบรกแล้วปิดต่อปิดจ่อที่จะเบรก เออหรือเขาเนี่ยเคยขึ้นไปทดสอบถึงห้าบาทด้วยนะเนี่ยห้าบาทห้า ห้าสตางค์แล้วสำคัญคือเขาก็ต้องปิดลงมาให้ ให้ยังไงครับให้ปิดต่ำกว่าห้าบาทเออนี่ไงปิดต่ำกว่าห้าบาทใช่ไหมฉะนั้นน่ะต้องบอกเลยว่าตัว True เนี่ยก็อยู่ในตัว checklist ของกิมท้งด้วยนะครับในวันในวันต่อไปคือมีสองตัวนะครับมีตัว เอ็น ซี แอล กับตัว True นั่นเองที่กิมท้งทำการ checklist เอาไว้ของตัวเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกิมท้งไม่แนะนำการซื้อขายหุ้นนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยกิมท้งเป็นการใช้ประสบการณ์ส่วนตัวในการเข้ามาดูแล้วก็ใช้อินดี้อื่นๆในการเข้ามาวิเคราะห์ด้วยนะครับไม่ได้ใช้แค่ตัวนี้เท่านั้นนะครับแต่ยังมีอีกมากมายหลายตัวนะครับเพราะว่าเวลากิมท้งใช้เนี่ยใช้ค่อนข้างเยอะนะครับในการจะดูหุ้นแต่ละตัวนะครับเออก็ต้องบอกว่า True เนี่ยก็น่าสนใจนะก็อืมกิมท้งก็บอกว่าถ้า ถ้าเขาสามารถขึ้นไปยืนบนห้าบาทได้ได้สักทีหนึ่งเนี่ยหรือว่าเขาปิดแบบหนาๆเกินห้าบาทขึ้นไปได้เนี่ยกิมท้งอ่ะมองไปเลยนะอาจจะขึ้นไปถึงนู่นเลยครับ อาจจะขึ้นไปถึงทำ all all new high ใหม่เลยก็ได้เพราะว่าหุ้นลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาตลอด นะครับเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาตลอดอย่างชัดเจนแล้วก็เขามีขึ้นมีเขย่ามีขึ้นมีเขย่ามีขึ้นมีเขย่าแต่ทั้งนี้เวลาเขาเขย่าเขาก็จะไม่หลุดเส้น เส้นเอ่ออันนี้คือตีคร่าวๆคือไม่หลุดเส้นแนวรับ สำคัญอันนี้แนวรับสำคัญที่หนึ่งแนวรับสำคัญที่สองก็จะไม่หลุดตรงนี้อันนี้สองอันนี้หนึ่งเห็นไหมขึ้นเขย่าขึ้นเขย่าเขย่าแล้วก็ไม่หลุดแนวรับแล้วก็ขึ้นนะครับฉะนั้นต้องมองว่าถ้าเขาขึ้นยืนห้าบาทได้เมื่อไหร่ อันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าสนใจสำหรับตัว True นะครับอันนี้กิมท้งก็ checklist ไปแล้วนะครับ ต่อไปตัว เอช แอล เอช แอล ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งหุ้นเพิ่งเข้านะครับจริงๆมีคนส่งมาให้ดูนะครับต้องบอกว่าตัว เอช แอล เนี่ยเป็นหุ้นที่ เอ่อถ้าถามวิเคราะห์ได้ไหมจริงกิมท้งบอกวิเคราะห์ยากครับเพราะว่าหนึ่งเราไม่เห็นตัวตัวข้อมูลที่มากพอนะครับแต่ว่าเราเห็นแค่แท่งเทียนนะครับแบบนี้ซึ่งอันนี้กิมท้งก็ขอข้ามไปก่อนเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยเอามาให้ดูแต่กิมท้งคิดว่านะครับกิมท้งคิดว่าตัว เอช แอล เนี่ยเขายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับเออถ้าสมมุติว่าเราวิเคราะห์กันแบบไม่ได้ละเอียดนะคือมองว่าเขาก็ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับอืมอาจจะเป็นพักตัวบ้างแต่ก็ตอนนี้ก็มีให้เห็นแล้วเหมือนขาขึ้นนะครับฉะนั้นก็ต้องดูว่าพรุ่งนี้วันจันทร์เขาจะพักตัวหรือเปล่านะครับหรือเขาอาจจะไปต่อก็ได้นะครับต้องเฝ้าดูแท่งแดงแท่งนี้ให้ดีนะครับเอาล่ะนี่คือตัว เอช แอล ต่อไปนะครับเป็นตัว Trinity นะครับ TNITY นะครับกิมท้งเนี่ยก็เคยทำการตี trend line เอาไว้เหมือนกันนะครับว่าอืมถ้าเขาหลุดตรงนี้ออกมาเนี่ยเราควรจะต้องออกแล้วนะครับ เออนะครับก็จริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีคนติดราคานี้เท่าไหร่แต่กิมท้งมองว่าถ้าเราจะเข้าลงไปเก็บของแบบนี้ใช่ไหมครับกิมท้งมองว่าอย่าดีกว่า <laughs> นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่ง การที่เขาพักตัวลงมาหลายๆแท่งแบบนี้เนี่ย ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โอกาสที่ดีนะครับการพักตัวเนี่ยมันมันควรจะต้องไม่พักเยอะขนาดนี้นะครับถ้าการถ้าการพักตัวเนี่ยคือตัวแท่งเทียนเนี่ยจะต้องไม่ไหลลงแบบนี้แต่ถ้าถ้าไหลลงแบบนี้แล้วคิดว่าอยากจะเข้าไปเก็บของอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่กิมท้งมองว่าอืมถ้าเป็นกิมท้งกิมท้งจะไม่เก็บตัวนี้ครับเพราะว่าทิศทางก็ยังเป็นทิศทางขาลงนะครับยังไม่ได้มีทิศทางที่เป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าใครมีของแล้วอยากจะเอ่อควรออกตั้งแต่จุดไหนกิมท้งก็ต้องบอกว่าถ้า มีของแล้วควรออกแต่จุดไหนคือควรออกตั้งแต่จุดนี้ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ไปแล้วนะครับถ้าเขาไม่ไปต่อแล้วเขาและเขายังอยู่นิ่งๆแบบนี้เนี่ยก็ควรจะต้องออกตั้งแต่จุดนี้ไปแล้วนะครับ เอาล่ะนะครับกิมท้งก็พูดให้เรานะ ต่อไปมาดู อี อี กันนะครับต้องบอกว่า อี อี เนี่ยเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะที่ โหแบบบอกเลยว่าถ้าใครถืออยู่นะค่อนข้างจะอึดอัดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมติมีคนเนี่ยไปไล่ราคาช่วงนี้ใช่ไหมครับสองแท่งนี้มีคนไล่ราคาเยอะเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ไปไหนเลยนะครับเนี่ยเขาก็พยายามให้วิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับแล้วที่สำคัญคือตัว อี อี นะครับต้องเฝ้าระวังนะเพราะว่าอะไร ตอนนี้เนี่ยทิศทางของตัวของตัวแนวโน้มเนี่ย มันขึ้นไป curve แล้วก็อาจจะเป็นการหักหัวลงนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดหักหัวลงอันนี้ก็มองว่าเขาอาจจะเป็นแนวโน้มขาลงก็ได้แต่กิมท้งเนี่ยมาดูเห็นแท่งเทียนตรงนี้ก็เลยคิดว่าตัว อี อี เนี่ย เอ่อวันเปิดตลาดเนี่ยคิดว่าน่าจะเปิดขึ้นไปแบบนี้ก็คืออาจจะเปิดก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูที่หน้าตลาดอีกทีหนึ่งว่าหน้ากระดานอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมารูปแบบไหนถ้าสมมุติว่าเขาปิด แบบนี้ได้ อันเนี้ยก็คือขาขึ้นแน่นอนแต่ถ้าสมมุติเปิดมาแล้วแบบเขาต่ำกว่า ต่ำกว่าเส้นแนวข้างล่างแบบนี้นะครับ อันเนี้ยคือก็สันนิษฐานได้เลยว่าเขาหมดรอบแล้วหรือหรือเขาอาจจะ เก็บเอ่อเขาเรียกเขาเรียกไงเขาเรียกว่าขายทำกำไรนั่นเองนะครับเหมือนกับตัวนี้นะครับตัว โอ ที โอ ใช่ไหมครับเพราะว่ากิมท้งเนี่ยเคยพูดไปแล้วนะครับกับเอ่อเพื่อนๆในกลุ่มหรือว่าเพื่อนๆสมาชิกของกิมท้งเนี่ยบอกว่าเออกิมท้งเนี่ยสนใจตัวนี้นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยก็หลายๆคนนะครับก็ก็เข้าไปซื้อกันตั้งแต่จุดนี้เลยจุดนี้บางคนก็เข้าไปซื้อด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกิมท้งก็บอกว่าเออต้องเฝ้าระวังนะเพราะว่าเอ่อหุ้นนะครับถ้าเกิดเขาพักตัวลงมาแบบนี้ เนี่ยพักแบบนี้พักแบบนี้เนี่ยให้ระวังจะเกิดแท่งแบบนี้นะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับพอเราก็เป็นตามที่กิมท้งวิเคราะห์ไว้เป๊ะเลยครับก็คือ กิมท้งเนี่ยมีการแจ้งกับสมาชิกไปก่อนแล้วนะครับว่าเออระวังนะเพราะว่าเนี่ยเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วเขาไม่ทำจุดสูงไม่ทำจุดสูงไปเรื่อยๆคือเขาพักพักแบบนี้เรื่อยๆเนี่ย แบบนี้ให้เฝ้าระวังก็คือถ้าขายทำกำไรได้ก็ต้องขายมาก่อนซึ่ง หลังจากนั้นก็เกิดแบบนี้เลยครับ คือสัญญาณเนี่ยเริ่มตัดลงนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็ลง แต่ก็ดีนะครับ มีเพื่อนๆสมาชิกหลายๆคนเนี่ย ก็เอ่อที่อยู่ในกลุ่มของกิมท้งนะครับ ก็ก็ขายทำกำไรกันตั้งแต่ช่วงนี้ละนะครับ ก็คือช่วงนี้ก็เริ่มขายกันออกมาแล้ว แล้วก็บางบางส่วนเนี่ยก็มาขายแท่งนี้เหมือนกัน เพราะว่าเอ่อคิดว่าเอ๊ะตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่แต่มาขายแท่งนี้ ก็ถามว่าได้กำไรก็ยังได้กำไรเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยเอ่อถ้าเรามาขายจุดนี้นะ ก็อย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะมีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ที่เราได้กำไรตั้งแต่ตั้งแต่ล็อตนี้ไปนะครับ แต่ว่าถ้าใครมาขายตรงนี้ก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าดี แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นขาลงจริงๆด้วยนะครับ ฉะนั้นก็เหมือนกันว่ากับตัว เอ่อ กับตัว อี อี นะครับ ต้องเฝ้าระวังนะครับ เพราะว่ารูปแบบ pattern เนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ อี อี กับตัว จี บี เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นรูปแบบใกล้เคียงกัน เห็นไหมเนี่ย จี บี เอ็กซ์ นี่เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ย จี บี เอ็กซ์ นะครับเนี่ยลักษณะการขึ้นเหมือนกันนะครับ อี อี กับ จี บี เอ็กซ์ ถ้าเขาเป็นแบบนี้เมื่อไหร่นะครับ อันนี้คือ กำไรที่เราถือมาเนี่ยหายเลยนะ ช่วงนี้หายหมดเลยนะครับ ฉะนั้นก็ต้องฝากเอ่อเฝ้าเตือนกับนักลงทุนนะครับ กับตัว อี อี ว่าอืมถ้าทิศทางเขายังอยู่แบบนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะลงก็ได้ หรืออาจจะขึ้นก็ได้นะครับ ถ้าขึ้นกิมท้งก็บอกไปแล้ว และถ้าลงกิมท้งก็ได้บอกไปแล้วนะครับ เอาล่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นหุ้นนะครับที่กิมท้งได้วิเคราะห์ไป แล้วก็ตัวที่กิมท้งสนใจก็อยู่อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ กิมท้งก็ไม่พูดซ้ำนะ เพราะว่าเดี๋ยวกิมท้งก็จะมีธุระไปต่อนะครับ ฉะนั้น วันนี้นะครับกิมท้งนะก็บอกว่าช่วงตรุษจีนนะครับกิมท้งทำอะไรเออต้องบอกว่าจริงๆกิมท้งไม่ทำอะไรนะครับ เพราะว่ากิมท้งก็จะอยู่บ้านเฉยๆ <laughs> เพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็อยู่บ้านนะครับ แล้วก็เอ่อไหว้พระสวดมนต์กันไปนะครับ แล้วก็เอ่อฉลองปีใหม่จีนกันให้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็จริงๆกิมท้งเป็นคนเอ่อไทยเชื้อสายจีนนะครับ ก็ก็ก็จะต้องหยุดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะไม่ทำอะไรในช่วงตรุษจีนก็ก็จะเป็นการพักผ่อนนะครับ ฉะนั้น ก็ต้องนะครับฝากกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามกิมท้งอยู่นะครับ ก็ต้องถามว่าช่วงนี้นะครับกิมท้งก็ขอมาสรุปอีกทีหนึ่งว่าเซตนะครับยังอยู่ในช่วงของอาการผันผวน นะครับ ต้องบอกว่าผันผวนนะครับ ฉะนั้นการเล่นการเล่นช่วงนี้นะครับ เราต้องเล่นเป็นอะไรครับ เป็นการเก็งกำไรใช่ไหมครับ เราต้องเก็งกำไรเท่านั้นนะครับ คือไม่เน้นถือรอบ ไม่เน้นกินยาว เน้นเอากำไรนะครับกำไรโอเคละจะได้มากได้น้อยอ่ะถือสามวันห้าวัน อะไรก็แล้วแต่แล้วก็ขายออกไป ถ้ามีกำไรก็รีบขายออกนะครับ แต่ตราบใดถ้าสมมุติเซตกลับไปในช่วงที่ดีแล้ว อันเนี้ยเราถือเป็นเดือนได้เลยนะครับ ถือเป็นรายเดือนรายสัปดาห์อะไรก็แล้วแต่แบบนั้นได้นะครับ ฉะนั้นเซตภาพใหญ่ยังอยู่ในช่วงของการแบบนี้แหมเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะเป็นการขึ้น rebound หรือเปล่า ถ้าเขาขึ้น rebound แล้วไปต่อแบบนี้หรือไม่นะครับ ฉะนั้น ต้องเฝ้าติดตามนะครับ แล้วกิมท้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์โลกเองนะครับ สถานการณ์ของเศรษฐกิจเองเนี่ยยังไม่เอื้ออำนวยให้เรา เล่น หลายๆตัวนะครับ ถ้าจะเล่นจริงๆนะครับ กิมท้งก็แนะนำกับนักลงทุนมือใหม่หลายๆคนว่าให้เล่นเป็นรายตัวนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเออบางทีกิมท้งเนี่ยเห็นนักลงทุนมือใหม่นะครับ ที่ที่สอบถามเข้ามาใน ไลน์ นะครับ ไลน์ ไลน์กลุ่มสอง หรือ ไลน์ ไลน์ เอ่อ ไลน์ ไลน์กลุ่มสองนะครับ บางคนเนี่ยซื้อสิบสองตัว นะครับ คือกิมท้งบอกว่าเฮ้ย ซื้อซื้อเยอะจังเลยพี่ทำไมพี่ซื้อเยอะจัง บางคนซื้อแปดตัว บางคนซื้อห้าตัวสี่ตัวอะไรแบบนี้ กิมท้งก็จะบอกว่า คือการที่เราซื้อเยอะๆแบบนี้เนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องดีนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราเราจะดูหุ้นไม่ทันนะครับสองถ้าเกิดถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะออกของไม่ทันนะครับ ฉะนั้นต้องบอกว่าการเล่นหุ้นช่วงนี้นะครับ กิมท้งอ่ะเออถ้าใครถ้าใครเล่นแบบนี้อยู่นะครับสิบสองตัวแปดตัวสี่ตัวห้าตัวพวกนี้เนี่ยให้หยุดนะครับ แล้วก็ไปเล่นช่วงนี้คือเล่นรายตัวก่อนนะครับ นะครับอันนี้ด้วยความปรารถนาดีนะครับกับเอ่อทุกคนนะครับ แล้วก็ส่วนใครนะครับที่อยากจะเรียนกับกิมท้งนะครับ ตอนนี้กิมท้งเนี่ยเปิด ไลน์ แอดแล้วนะครับ เป็น ไลน์กลุ่มที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวลองเอ่อดูในใต้ลิงก์วิดีโอด้านล่างนะครับ เดี๋ยวกิมท้งเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ แล้วก็ให้แอดมานะครับ แล้วเดี๋ยว วันที่กิมท้งเปิดสอนเนี่ย เดี๋ยวกิมท้งจะมีตารางนะครับ เป็นตารางเรียนมาให้สำหรับปีนี้ นะครับ เพราะว่าเอ่อปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นนักเรียนกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งเองของกิมท้งเนี่ยครับ ก็ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มขึ้นไปสู่ในขั้น advance แล้วนะครับ ก็คือจริงๆเนี่ยเรียนกิมบางคนเนี่ยเรียนเรียนกับกิมท้งเนี่ยมาตั้งแต่ basic เลยนะ เออตั้งแต่ basic ก็คือหมายถึงว่าเอาแบบตั้งแต่ไม่ไม่ไม่มีความรู้เรื่องหุ้นเลยนะไม่ไม่รู้จักหุ้นเลย ก็บางคนเนี่ยก็เรียนกับกิมท้งมาเป็นปีเหมือนกันนะบางคนก็สองปีแล้วนะครับ ก็เรียนกันมานานแล้ว แล้วส่วนคนที่เรียนมาสองปีเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นไปเป็นระดับ advance แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ก็ถือว่าน้องคนนั้นก็ถือว่าเก่งเก่งมากเลยนะครับสำหรับน้องคนที่ขึ้นไปถึง advance ได้นะครับ ก็สามารถทำกำไรจากหุ้นได้เนี่ยก็อืมก็ถือว่าถือว่าดีมากแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ฉะนั้นเอ่อลองดูนะครับ เพราะว่ากลุ่มที่หนึ่งเนี่ยตอนนี้กิมท้งเริ่มจัดตารางแล้วนะครับสำหรับในปีนี้ว่าเอ่อในกลุ่มหนึ่งนะครับเราจะรับสมาชิกเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนตารางเรียนของกลุ่มสองเนี่ยเดี๋ยวกิมท้งนะครับหลังจากตรุษจีนเนี่ยกิมท้งจะมีการ broadcast นะครับก็คือจะเป็นการบอร์ด broadcast ให้ในใน ไลน์ แอดดูนะครับว่าโอเคใครอยากจะเรียนแบบเป็นตัวอ่าเป็นเป็นสอนตัวต่อตัวก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นกลุ่มก็ได้นะครับกิมท้งก็ยินดีสอนให้แล้วเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเนี่ยเรามาคุยกันนะครับว่าอ่าถ้าเราเรียนตัวต่อตัวเนี่ยอยากจะเรียนแบบไหนอยากเรียนตั้งแต่ basic ไหมหรืออยากจะเรียนตั้งแต่พื้นฐานหรือว่าอยากจะเรียนแบบอ่าโอเคอยากจะหาจุดนั้นปรับแก้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวกิมท้งจะเข้าไปคุยรายละเอียดให้แต่ว่าเป็นหลังตรุษจีนนะครับเอาล่ะอันนี้นะครับก็เป็น อี พี ที่สามสิบสี่แล้วนะครับแล้วก็ เอ่อก็อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวกิมท้งมาดูหุ้นให้แล้วก็หุ้นตัวไหนนะครับอยากให้ดูก็ใส่เป็นชื่อหุ้นมานะครับเออชื่อหุ้นนะแล้วเดี๋ยวกิมท้งก็จะเข้าไปดูหุ้นให้นะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะภารกิจเยอะหน่อยนะเพราะว่าทั้งมีจัดเอ่อมีเรื่องของการสอนใน Zoom นะครับคือเออมีคนถามว่าแล้วกิมท้งสอนแบบไหน ปกติแล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยกิมท้งจะสอนใน Zoom นะครับก็คือเราจะมีโปรแกรม Zoom นะครับแล้วก็จะมีว่าใครที่จะเรียนรายรายเอ่อรายตัวนะครับหรือจะเรียนเป็นกลุ่มนะครับก็จะมีทั้งสองอันนะซึ่งกิมท้งก็จะมีก็จะมีวันสอนทุกวันนะครับเอาล่ะวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ add ไลน์แอดด้านล่างมานะครับแล้วเดี๋ยวกิมท้งจะเข้าไปตอบให้นะครับแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงนะเพราะว่ามีคนถามมาเยอะนะครับวันนี้กิมท้งก็ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ